ลูกติดจอเสี่ยงสมาธิสั้นหรือไม่ เรามาดูกันค่ะว่าเด็กๆแต่ละช่วงวัยดูจอได้นานแค่ไหน ทุกวันนี้นะคะเด็กๆเนี่ยเติบโตมากับสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็เกมสารพัดเลยค่ะจนเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะกลายเป็นเพื่อนสนิทของลูกๆเราไปแล้วแต่คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะว่าหากปล่อยให้ลูกๆของเราเนี่ยเล่นเกมหรือว่าเล่นจอโดยไม่รู้เวลาอาจทำให้ลูกๆเนี่ยเสี่ยงสมาธิสั้นได้ค่ะเพราะว่าสื่อเหล่านี้นะคะก็จะมีภาพและเสียงที่รวดเร็วมากดึงดูดความสนใจเก่งเด็กก็จะชินกับการที่ทำอะไรรวดเร็วค่ะแล้วก็พอไปเรียนหรือว่าทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะก็จะจดจ่อได้น้อยลงเสียสมาธิได้ง่ายเลยค่ะ ช่วง ศูนย์ถึงสอง ปีนะคะควรจะหลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอทุกชนิดเลยค่ะตั้งแต่ สองถึงห้า ปีไม่ควรดูหน้าจอเกินวันละหนึ่งชั่วโมงค่ะและตั้งแต่หกปีขึ้นไปไม่ควรใช้หน้าจอเกินวันละสองชั่วโมงค่ะ แต่เทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้ร้ายเสมอไปนะคะเพราะว่าถ้าเรารู้จักเลือกอย่างถูกต้องแล้วก็เหมาะสมก็สามารถนำไปเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาทักษะของลูกๆได้ค่ะ และการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะเช่นข้อที่หนึ่งเลยค่ะช่วยพัฒนาสมองและไหวพริบเพราะว่าสื่อที่มีความสมัยใหม่นะคะจะช่วยดึงดูดความสนใจและกระตุ้นให้เด็กๆอยากเรียนรู้ค่ะข้อที่สองนะคะเมื่อสื่อและอุปกรณ์เนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้อย่างสะดวกสบายก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะข้อที่สามเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้เพราะว่าภาพที่สวยงามนะคะก็จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ส่งเสริมทักษะเรื่องของการจินตนาการค่ะสุดท้ายเลยข้อที่สี่นะคะจะช่วยส่งเสริมทักษะเรื่องการคิดวางแผนแก้ปัญหาซึ่งถ้าเราเนี่ยเลือกเกมที่มีการคิดวางแผนภายในเกมเด็กๆก็จะสามารถฝึกทักษะนี้และนำเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ และคลิปนี้นะคะ Kids Plus จะมาบอกเคล็ดลับว่าเล่นเกมอย่างไรที่ทำให้ลูกๆเนี่ยได้ผลดีมากกว่าผลเสียซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยค่ะหนึ่งเลยนะคะเพื่อเสริมพัฒนาการตามช่วงวัยคุณพ่อคุณแม่ควรเลือกเกมที่มีเนื้อหาเหมาะสมกับช่วงวัยของลูกๆค่ะเพื่อลดปัญหาความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้นจากสื่อหรือเกมที่มีเนื้อหารุนแรงกว่าช่วงวัยของเด็กๆค่ะ สอง จัดตารางเวลาเล่นให้พอดีและเหมาะสมโดยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะให้เด็กๆใช้หน้าจอหลังจากทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเช่นจะให้ลูกๆเล่นเป็นรางวัลหลังจากทำการบ้านเสร็จโดยคุณพ่อคุณแม่นะคะควรจะต้องมีการจำกัดเวลาที่เหมาะสมสำหรับเด็กแต่ละช่วงวัยด้วยค่ะ ข้อสามนะคะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเล่นเกมกับลูกค่ะโดยที่สามารถเข้าไปสอนหรือว่าชี้แนะขณะเล่นได้เลยคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่สบายใจกับเนื้อหาเกมบางเกมนะคะแต่ว่าเราเนี่ยสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมอธิบายให้เขาเข้าใจหลักของเหตุและผลทำให้ลูกเข้าใจในภาพที่เห็นเหล่านั้นได้ค่ะสี่ค่ะชวนลูกเล่นหรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างแทนที่จะให้ลูกๆเนี่ยจดจ่อกับการดูจอเพียงอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่นะคะควรจะชวนลูกๆออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่มีความหลากหลายบ้างค่ะเช่นวิ่งเล่นกับเพื่อนเล่นกีฬา วาดรูประบายสีหรือว่าทำงานประดิษฐ์ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสกับกิจกรรมอื่นๆ ที่มีความสนุกสนานนอกเหนือจากการเล่นเกม หรือว่าดูจอเพียงอย่างเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะเราไม่อาจปฏิเสธได้เลยค่ะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตของลูกๆของเรา การจะใช้หน้าจอให้เกิดประโยชน์ได้มากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ของคุณพ่อคุณแม่ และการควบคุมดูแลเวลาให้เหมาะสมค่ะ เพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างสนุกสนาน และส่งเสริมพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย เพื่อให้เขาเนี่ยเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพของสังคมค่ะ